สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ มาพบกับรายวิชาภาษาไทยค่ะ ในเรื่องของรื่นรถสักวา ตอนสักวาดาวจระเข้นะคะ เนื้อหาเรื่องราวข้างในจะเป็นยังไง ติดตามรับชมได้เลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราทุกคนนะคะ จะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับสักวาดาวจระเข้ คุณครูแคร์ก็มีนิทานเรื่องดาวจระเข้มาเล่าให้ฟังกันก่อนนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเศรษฐีผู้ขี้เหนียว และภรรยาสุดสวย อาศัยอยู่ที่เรือนไทยท้ายหมู่บ้านแห่งหนึ่ง โดยท่านเศรษฐีผู้นี้ แต่ก่อนนั้นเป็นคนจนมาก่อน เมื่อเขากลายเป็นเศรษฐี เขาจึงกลัวที่จะกลับไปจนอีก จึงทำให้เป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว ไม่รู้จักการแบ่งปันให้ผู้ใดเลย เขาตระหนี่ถี่เหนียวมาก แม้กระทั่งภรรยาของเขา ที่ต้องทนกินข้าวกับหัวปลีทุกวัน เขาขี้งกเก็บสมบัติทุกอย่างไว้กับตนเอง และไม่เคยไว้วางใจผู้ใดเลย จนกระทั่งในคืนหนึ่ง เศรษฐีผู้ขี้งกตัดสินใจ หอบสมบัติมากมายมหาศาล เอาไปฝังไว้ที่ใต้สะพาน และต่อมาอีกไม่นาน ท่านเศรษฐีก็ถึงกาลต้องลาจากโลกนี้ไป โดยที่ไม่ได้บอกเรื่องสมบัติแก่ใครเลย ด้วยความที่ท่านเศรษฐีเป็นคนหวงสมบัติ ไม่ยอมไปไหน จึงกลับชาติเกิดมาเป็นจระเข้เฒ่า ว่ายน้ำวนไปเวียนมา เฝ้ากองสมบัตินั้นอยู่ร่ำไป ชาวบ้านต่างตื่นตกใจ เหตุใดมีจระเข้มาว่ายวนอยู่ตรงนี้ ในคืนหนึ่ง ภรรยาของเศรษฐีได้ฝันว่าสามีของตนไปเกิดเป็นจระเข้ มาบอกว่าได้นำสมบัติไปฝังไว้ตรงใต้สะพาน ให้ช่วยนำไปทำบุญที นางจึงไม่รอรีสะดุ้งตื่นจากฝันพลัน ยามเช้าไก่ขัน ภรรยาเศรษฐีแก่ไม่รอพลัน จึงไปตามคนงานมา ให้ไปขุดสมบัติใต้สะพาน ก็พบเจออย่างที่เศรษฐีว่า ฝ่ายภรรยาของเศรษฐีรีบทำตามเจตนารมณ์ของสามี โดยการตั้งกองกฐินและมีชาวบ้านร่วมด้วยเป็นจำนวนมาก นางได้นำกองกฐินขึ้นเรือไป โดยมีสามีจระเข้ของนางว่ายน้ำนำหน้าขบวนเรือไป แต่หนทางยังอีกยาวไกล จระเข้เฒ่าว่ายน้ำต่อไปไม่ไหว จึงได้บอกภรรยาว่า ให้ภรรยาวาดรูปจระเข้ใส่ผืนธงผ้าขาวแล้วนำไว้หน้าหัวเรือ มุ่งหน้าสู่วัดเถิด ตั้งใจทอดกฐิน เผื่อข้าจะได้ผลบุญนี้ด้วย ภรรยาของเศรษฐีไม่รอช้า รีบทำตามคำขอของสามี โดยเธอได้วาดรูปจระเข้ลงบนผืนธง จากนั้นนำธงไปผูกไว้ที่หัวเรือ และรีบเร่งไปทำบุญทอดกฐินที่วัดตามกำหนดเดิม อานิสงส์แห่งการทอดกฐินในครั้งนั้น ได้ส่งผลให้ดวงวิญญาณของเศรษฐีได้ขึ้นไปสถิตอยู่บนฟ้า กลายเป็นดาวจระเข้ตราบจนนิจนิรันดร์เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนทุกคนได้รับฟังนิทานเรื่องดาวจระเข้ มีใครอยากเป็นดาวจระเข้บ้างไหมคะ ค่ะ เราจะมาเข้าสู่บทเรียนเรื่องสักวาแล้วนะคะ สักวาคืออะไร สักวาคือรำนำเพลงที่ร้องเป็นทำนองนะคะ ใช้โต้ตอบกัน โดยจะขึ้นต้นด้วยคำว่าสักวา ยกตัวอย่างเช่น สักวาดาวจะเข้ก็เหหก แล้วแต่งต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงวรรคสุดท้าย เราจะลงท้ายด้วยคำว่าเอยค่ะ
สักวาดาวจะเข้ก็เหหก ศีรษะตกหันหางขึ้นกลางหาว เป็นวันแรมแจ่มแจ้งด้วยแสงดาว น้ำค้างพราวปรายโปรยโรยละออง ลมเรื่อยเรื่อยเฉื่อยฉิวต้องผิวเนื้อ ความหนาวเหลือทานทนกระมนหมอง สกุณากาดุเหว่าก็เร่าร้อง ดูแสงทองจับฟ้าขอลาเอย
อ้าว เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้รับชมรับฟังเรื่องนิทานดาวจระเข้มาจนถึงได้ฟังบทตัวอย่างของสักวาดาวจระเข้แล้ว พอจะท่องตามกันได้ไหมคะ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ คุณครูแคร์มีงานมอบหมายให้ด้วย คือให้นักเรียนหัดท่องบทสักวาดาวจระเข้เสร็จแล้วเปิดเทอมเจอกันค่อยมาท่องให้คุณครูฟังนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแคร์ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หากชอบวิดีโอนี้ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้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 งให้ทางโรงเรียนวัดบางด้วนด้วยนะคะ